แม่หลังคลอดน้ำคาวปลาจะหมดเมื่อไหร่คะแม่โบ แล้วน้ำคาวปลาแบบไหนนะคะ ที่บ่งบอกว่าเศษรกค้างหรือว่าติดเชื้อในโพรงมดลูกจะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเดี๋ยวพบกันที่คลิปนี้ ก่อนดูคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะของน้ำคาวปลาที่เป็นปกติหลังคลอด
ค่ะ
3 วันแรกหลังคลอดนะคะสีของน้ำคาวปลาเนี่ยจะเป็นสีแดงสดเลยเนาะแล้วก็ปริมาณก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ จากนั้นวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 นะคะสีของน้ำคาวปลานะคะเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะเป็นสีที่จางลงนะคะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะชมพูชมพูนะคะปริมาณก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะสีก็จะจางลงเรื่อยๆนะคะวันที่ 10 หลังคลอดไปแล้วนะคะสีของน้ำคาวปลาเนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาเป็นแบบสีออกครีมครีมสีออกขาวๆกึ่งๆเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ปริมาณนะคะก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะหมดไปนะคะภายใน 6 สัปดาห์หลังคลอดค่ะแต่หากหลังคลอดน้ำคาวปลาของคุณแม่มีลักษณะดังนี้นั่นก็คือสีแดงตลอดเลยตั้งแต่วันแรกหลังคลอดนะคะยันวันที่ 5 วันที่ 7 เนี่ยก็ไม่อยากจะเปลี่ยนสีแดงมาโดยตลอดเลยนะคะปริมาณก็คือเยอะมาก หรือ 3 วันแรกเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ จากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วพอวันที่ 10 หรือว่าวันที่ 11 ผ่านไปแล้วนะคะ น้ำคาวปลานะคะก็กลับมาเป็นสีแดงอีกนะ หรือว่าน้ำคาวปลานะคะ มีกลิ่นเหม็นมาก ร่วมกับมีไข้หรือคุณแม่ปวดมดลูกมากนะคะ อาการแบบนี้นะคะ อาจจะบ่งบอกถึงว่าคุณแม่นะคะ น่าจะมีปัญหาคือมีเศษรกค้างนะ หรือว่าติดเชื้อที่โพรงมดลูกนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะจะต้องรีบกลับไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ และวิธีที่จะช่วยขับน้ำคาวปลาได้ดีมากที่สุดนั่นก็คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องไปสรรหาอะไรใด ๆนะคะ มากินเพื่อที่จะช่วยขับน้ำคาวปลาเลยนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยมีลูกน้อยให้คุณแม่นะคะ เอาลูกเนี่ยมาดูดที่เต้านมของคุณแม่ หรือถ้าคุณแม่คนไหนมีปัญหาหัวนมสั้นบอดบุ๋มลูกไม่เอาเต้า คุณแม่ไม่ต้องกังวล คุณแม่เอาเครื่องปั๊มนมนะคะ มาปั๊มระบายน้ำนมออกจากเต้า เนื่องจากว่ากลไกนี้เขาจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออกซิโตซิน ฮอร์โมนตัวนี้นะคะ เขาจะมีประโยชน์นั่นก็คือทำให้มดลูกนะมีการหดรัดตัว ป้องกันการตกเลือดหลังคลอด ช่วยขับน้ำคาวปลาแล้วก็ทำให้มดลูกนะคะ กลับเข้าอู่ได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่สังเกตเวลาคุณแม่นะคะ เอาลูกมาดูดที่เต้านมของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะรู้สึกถึงว่า เจ็บที่บริเวณหัวหน่าว แล้วก็ถ้าใช้มือนะคะ จับดูเนี่ยจะรู้สึกถึงอาการเป็นก้อนๆกลมๆแข็งๆปั้นๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ลูกดูดที่หัวนมของคุณแม่นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้แหละค่ะ คือการที่มดลูกนะคะเขามีการหดรัดตัวนะคะ เพื่อที่จะช่วยขับน้ำคาวปลานะคะ ถ้าคุณแม่สังเกตคือในช่วงที่คุณลูกนะคะ ดูดที่หัวนมของคุณแม่เนี่ยน้ำคาวปลาเนี่ยก็จะไหลสะดวกแล้วก็ไหลได้คล่องแล้วก็จะออกในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้คือประโยชน์ของเขานะคะ แล้วก็อีกประโยชน์อีกข้อนึงก็คือเนี่ยแหละคือเขานะคะทำให้มดลูกมีการหดรัดตัวนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้าอู่ได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยประโยชน์เยอะแยะมากมายเพียงแค่การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แม่ได้ประโยชน์ ลูกก็ได้กินอาหาร